สวัสดีครับเด็กๆทุกๆคนตอนนี้ก็อยู่กับพี่ส่ายเช่นเคยนะครับเราเดินทางมาถึงบทที่ ยี่สิบสี่ ชื่อว่าฟิสิกส์อะตอม ถ้าใครกำลังเรียนบทนี้อยู่เนี่ยก็ขอให้เข้าใจว่าเราเพิ่งจบไฟฟ้าห้าบทกันหมาดๆแล้วก็ขอให้น้องฟังสิ่งนี้ดีๆนะครับเพื่อเป็นการเตรียมตัวรับมือกับเนื้อหาสาระในบทนี้ บทนี้พี่บอกได้เลยว่าน้องจะต้องนำความรู้ทั้งหมดที่เรียนไปนะครับเข้ามาอธิบายนะครับเพื่อศึกษาและทำความเข้าใจบทนี้ พี่พูดจริง กลศาสตร์เกือบทั้งหมดจะถูกกล่าวซ้ำนะครับจะถูกกล่าวซ้ำ เรื่องคลื่น นะฮะถูกกล่าวซ้ำเรื่องไฟฟ้าถูกกล่าวซ้ำนะครับ ดังนั้นบทนี้เนี่ยจึงเป็นบทที่มีระดับความซับซ้อนที่ค่อนข้างสูง นะที่มันซับซ้อนคือมันต้องอาศัยประกอบกับบทเรียนอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมในการอธิบายมัน ดังนั้นขอให้น้องตรวจสอบตัวเองว่าน้องพร้อมหรือยังที่จะไปกับพี่ส่ายในบทนี้เพราะในหลายๆเรื่อง พี่บอกตรงๆว่าพี่ได้เน้นกับน้องมาแล้วนะฮะเป็นระยะระยะ ดังนั้นพี่คงจะไม่เสียเวลาในการอธิบายเรื่องเก่าๆแต่จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการอธิบายปรากฏการณ์นะครับใหม่ๆนะฮะซึ่งไม่เคยพูดมาก่อนดังนั้นเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่น้องเองในฐานะผู้เรียนซึ่งน้องมีหน้าที่หลักในการที่จะต้องตั้งใจฟัง ตั้งใจดูแล้วก็รู้ไว้ได้ว่าตรงไหน ควรจดตรงไหนที่น้องควรทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ทบทวน โอเค ตรวจสอบดีๆความรู้เก่าแน่นหรือยัง บกพร่องตรงไหนแก้ไขเรียบร้อยแล้วก็ต่อยอดความรู้ใหม่ แน่นอนน้องก็อาจจะได้ความรู้จากบทนี้โดยการจำไปใช้เลยก็ได้นะครับแต่พี่บอกแล้วว่าพี่ต้องการน้องเรียนแบบเข้าใจ ดังนั้นพี่เชื่อว่าความรู้มันต้องต่อเนื่องต่อยอด นะครับ ดังนั้นมันจะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าโอเคเอาละเมื่อพูดไปอย่างนี้แล้วก็ขอยืนยันว่าเป็นหน้าที่ของน้องๆทุกๆคนนะครับในการตรวจสอบความรู้ตัวเอง นะฮะว่าน้องมีความพร้อมในการที่จะเรียนบทนี้แล้วหรือยังแค่พี่ intro เข้าไปเนี่ยรับรองว่า น้องบางคนก็จะรู้ตัวดีว่า โอเคหรือไม่โอเคพี่จะเริ่มเลยนะครับ ในหัวข้อแรก ไม่ต้องถึงขั้นกับจำชื่อหัวข้อนะฮะแต่เดี๋ยวเรื่องราว story ของเรื่องในหัวข้อนี้มันจะบอกเองว่ามันควรจะชื่อว่าเรื่องอะไรนะครับโดยสาระของมัน โอเคแต่หน้าที่ของพี่ส่ายก็คงจะต้องกล่าวนะครับชื่อหัวข้อก่อนถูกไหมก็คือเราจะศึกษานะครับเกี่ยวกับการค้นพบอิเล็กตรอนซึ่งที่วงเล็บว่าทอมสันแปลว่าน้องต้องรู้ว่านักวิทยาศาสตร์คนที่พบอิเล็กตรอนคือทอมสันนี่คือคำถามที่ถูกถามได้นะครับส่วนคนที่จะคำนวณค่าประจุนะฮะของอิเล็กตรอนก็คือมิลลิแกน แปลว่าในหัวข้อนี้จะกล่าวถึงนักวิทยาศาสตร์สองคนก็คือทอมสันนะครับเขาได้เครดิตในการเป็นผู้ค้นพบอิเล็กตรอนโอเคส่วนมิลลิแกนนั้นเป็นผู้ที่สามารถคำนวณหาค่าประจุอิเล็กตรอนได้ คราวนี้เรามาดูตัวแปรกันนะครับ ตัวแปรที่น้องเห็นอยู่นะฮะ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะมาดูกัน ตัวแปรก็ล่อซะนี่เลยนะฮะ สิบสอง ตัวแปรนะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ เริ่มจากตัวนี้ค่าประจุอิเล็กตรอนรู้จักพี่มั่นใจรู้จักเท่าไหร่รู้เนาะพี่ไม่ใส่ลบนะเพราะว่าพี่พูดถึงขนาดของมันนะครับไม่ได้พูดถึงชนิดนะว่ามันเป็นประจุลบ หน่วยชัดเจนนะต้องมีความรู้เคยพูดแล้วมวลเคยพูดแล้วรัศมีการโคจรหรือการหมุนแบบวงกลมเคยพูดแล้วอัตราเร็วเชิงเส้นเคยพูดแล้วประจุไฟฟ้าตัว Q เคยพูดแล้วสนามแม่เหล็กตัว B สนามไฟฟ้าตัว E เคยพูดแล้วแรงไฟฟ้า F E แรงแม่เหล็ก เอฟ บี เคยพูดแล้วนะครับระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำคู่ขนานพี่เขียนว่าแผ่นขนานแต่จริงคือตัวนำคู่ขนานเคยพูดแล้วนะครับความต่างศักย์ระหว่างระหว่างแผ่นตัวนำคู่ขนานก็เคยพูดแล้วคือตัว V ตัวนี้จำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยที่น้องเคยเรียนไปนะพี่ส่ายใช้ N ตัวใหญ่ตอนนี้ใช้ N ตัวเล็กไม่ว่ากันไม่ว่ากัน N เล็กหรือ N ใหญ่ก็ได้แต่จริงๆแล้วควรใช้ N ใหญ่มากกว่าเนาะโอเคขอเป็น N ใหญ่ดีกว่านะครับ N ใหญ่ พี่เขียนเป็น N ใหญ่เนาะโอเคเอาตามนี้ เพื่อจะได้สอดคล้องกับที่เราเคยเรียนมาดังนั้นน้องเห็นว่าตัวแปรทั้งหมดแค่พี่ intro นะครับหรือว่าเริ่มต้นกล่าวนำนะฮะในส่วนของสัญลักษณ์ชื่อตัวแปรแล้วก็หน่วยพวกนี้น้องก็จะเห็นว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับบทก่อนหน้าซะทั้งหมดเลยไม่มีตัวแปรใหม่เลยไม่มีตัวแปรอะไรใหม่เลยครับมีใหม่แค่ว่าน้องได้รู้ว่าคนที่ค้นพบอิเล็กตรอนคือทอมสัน นั่นแหละคือใหม่โอเคซึ่งไม่เคยกล่าวมาก่อนและคนที่สามารถคำนวณหาค่าประจุของอิเล็กตรอนได้ก็คือมิลลิแกนนี่ใหม่โอเคเอาละคราวนี้เราก็จะไปดูในเนื้อหานะครับว่าพี่ส่ายแบ่งประเด็นนะครับในการอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างนะครับเรามาดูกัน โอเคน้องก็แค่ดูตามพี่ส่ายนะครับเดี๋ยวพี่ส่ายจะอธิบายให้ฟังนะฮะเป็น ส่วนๆนะจะได้เข้าใจอย่างเป็นลำดับขั้นตอนโอเค เรื่องที่น้องควรต้องคุ้นเคยก็คือว่าการทดลองของทอมสันนะฮะทอมสันเนี่ยเขาใช้หลอดนี้ทดลองฮะเราเรียกหลอดนี้ว่าหลอดรังสีแคโทดนะครับเป็นหลอดสุญญากาศน้องควรรู้นะน้องควรรู้นะครับหลอดนี้คือหลอดรังสีแคโทดนะฮะหลอดรังสีแคโทดเป็นหลอดสุญญากาศนะครับ น้องเห็นว่ามีการต่อตัวนี้เรียกว่าขั้วแคโทดต้องรู้นะในวิชาเคมีน้องเคยต้องเรียนบ้างนั่นแหละนะครับที่เราเรียกว่าแคโทดมันต่อขั้วลบเห็นไหม โอเคแล้วฝั่งนี้เนี่ยก็คือเป็นแอโนดมันต่อขั้วอะไรขั้วบวกความต่างศักย์ในการเร่งอิเล็กตรอนตรงนี้นะครับมันมีค่าเยอะนะฮะเป็นหมื่นโวลต์เลยนะครับน้องเห็นว่าตรงนี้หมื่นโวลต์แล้วตรงนี้ก็สิบโวลต์นะมันมันคนละหน้าที่กันนะฮะ ไอไอไอความต่างศักย์ตรงนี้เนี่ยเอาไว้เร่งนะเอาไว้เร่งเอาไว้ขับเคลื่อนนะฮะขับเคลื่อนรังสีที่ออกจากขั้วแคโทด รังสีที่ออกจากขั้วแคโทดเขาเรียกว่ารังสีแคโทดแต่จริงๆแล้วมันก็คือเป็นลำของอิเล็กตรอนก็คือมันคืออิเล็กตรอนนั่นแหละนะครับที่แท้มันก็คืออิเล็กตรอนโอเคตอนนี้น้องได้ความรู้เพิ่มเติมว่าไอ้รังสีแคโทดที่เราเรียกกันนั้นมันก็คืออิเล็กตรอนนั่นเอง เก็ตไหมครับโอเคคนที่พบคนแรกคือทอมสันใช้หลอดอะไรครับใช้หลอดรังสีแคโทดเป็นหลอดสุญญากาศนะครับโดยการขับเคลื่อนให้เกิดรังสีแคโทดด้วยความต่างศักย์ในระดับหมื่นโวลต์ get ไหมฮะโอเคจากนั้นรังสีแคโทดมันก็วิ่งจากแคโทดไปยังแอโนดโอเค แล้วตรงนี้น้องเห็นมันจะมีรูอยู่นิดนึงรูนี้เนี่ยเพื่อต้องการให้รังสีแคโทดนะครับลำเดียวเนี่ยพุ่งผ่านไปได้แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต่อนะฮะความต่างศักย์ให้แผ่นตัวนำสองตัวนี้สังเกตดูนะครับแผ่นบนเนี่ยนะครับลากไปปุ๊บต่อกับขั้วบวกแผ่นล่างต่อกับขั้วลบดังนั้นข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบน้องควรเห็นน้องควรเห็นว่าข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบน้องควรเห็นน้องควรเห็นดังนั้นถ้าภาพมันไม่ชัดพี่ก็จะเขียนมันชัดเข้าไปอีกนะฮะ ว่าตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นขั้วบวกนะฮะขั้วบวก แบบนี้ฮะอ่าตัวนี้ขั้วบวกนะฮะและตรงนี้เป็นขั้วลบเก็ตไหมดังนั้นข้างบนแผ่นตัวนำด้านบนเป็นบวกแผ่นตัวนำด้านล่างเป็นลบแล้วน้องสังเกตการทดลองทอมสันเขาแค่สังเกตนักวิทยาศาสตร์เขาช่างสังเกตเขาก็สังเกตว่ารังสีแคโทดมีการเบี่ยงเบนเพื่อมีแนวโน้มจะไปหาขั้วบวกแปลว่าตัวรังสีแคโทดจะต้องมีสภาพเป็นลบแน่นอนโอเคดังนั้นตรงนี้น้องต้องตอบพี่ได้ว่าถ้าพี่ถามว่าทำไมทำไมทอมสันจึงตัดสินใจและเชื่อว่านะฮะจากการสังเกตนะว่ารังสีแคโทดมีประจุเป็นลบน้องต้องตอบว่าเพราะ เมื่อมันเคลื่อนที่ในสนามไฟฟ้าของตัวนำคู่ขนาน นะครับมันมีการเบี่ยงเบนไปสู่แผ่นตัวนำบวกดังนั้นมันควรจะเป็นรังสีซึ่งมีอนุภาคนะครับเป็นประจุลบเก็ตไหมฮะ ดังนั้นแสดงว่ารังสีแคโทดมีประจุเอาถูกไหมเอาก็มันเบี่ยงเบนได้อะมันก็ต้องมีประจุถูกไหมฮะเข้าใจนะฮะ โอเคแล้วตัวนี้ก็คือเป็นฉากเรืองแสงนะฉากเรืองแสง นี่การทดลองของพี่เนี่ยยังไม่หมดนะฮะจริงไม่ใช่ของพี่นะของเขานั่นแหละแต่พี่พูดก็แหมนะฮะจริงๆแล้วมันมีอีกแบบหนึ่งนะฮะเขาใส่อย่างนี้เข้าไปนะซึ่งในภาพมันไม่มีนะครับพี่จะลองสมมุตินะฮะเขาจะสมมุตินะครับสมมุติว่าเขาจะใส่กังหันเข้าไปเป็นกังหัน สมมุติสมมุติสมมุตินะสมมุตินะ โอเคสมมติว่าเขาใส่กังหันเข้าไปปุ๊บปรากฏว่ากังหันหมุนได้ กังหันหมุนได้มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่น้องมีกังหันเวลาน้องอมีงานเทศกาลนะเคยเห็นไหมที่เราซื้อกังหันแล้วเราก็โต้กับลมฮะแล้วเวลาลมมากระทบมันก็หมุนติ้ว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 อย่างเงี้ย แสดงว่าที่กังหันหมุนได้เนี่ยต้องมีคนมาชนมันต้องมีคนมาชนมันถูกไหมครับต้องมีการชนถูกไหมฮะต้องมีการชนใช่ไหมมันถึงจะหมุนได้เมื่อต้องมีการชนก็แสดงว่ารังสีแคโทดมีอำนาจในการชนได้ของที่จะชนได้แล้วเกิด เกิดปรากฏการณ์ในการชนต้องมีมวลใช่ไหมครับถูกไหมฮะเอาถูกไหมฮะ ต้องมีมวลโอเคคนไหนมวลมากชนเราก็กระเด็นไกลหน่อยคนไหนมวลน้อยชนเราเราก็แบบโดนแรงกระทำไม่มากเท่าไหร่ดังนั้นเมื่อกังหันตัวนี้หมุนเขาก็เลยเชื่อว่า อนุภาคไอ้เจ้ารังสีแคโทดเนี่ยมันมีมวล อ่าแปลว่าตอนนี้น้องต้องรู้นะครับว่า รังสีแคโทดเป็นรังสีที่มีทั้งมวลและประจุโอเค โอเคนะที่เรียกว่ารังสีแคโทดเพราะว่ามันออกมาจากขั้วแคโทดเก็ตไหมครับ ตรงนี้ถ้าเกิดน้องฟังไม่ทันฟังซ้ำได้นะครับพี่พูดจาไปหลายประเด็นมากเกี่ยวกับหลอดรังสีแคโทดนะฮะอันนี้เป็นเครดิตของทอมสันนะ โอเค เป็นสุญญากาศนะครับไม่มีอะไรข้างในนะฮะนะครับเป็นสุญญากาศนะครับแล้วก็ให้ ขับเคลื่อนด้วยความต่างศักย์สูงๆปล่อยนะฮะรังสีแคโทดออกไปนะครับมันออกจากขั้วแคโทดก็เลยเรียกว่ารังสีแคโทดและต่อจากนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็เรียกว่ารังสีแคโทดนะก็คือเรียกว่าอิเล็กตรอนโอเคไหมฮะรังสีแคโทดมีมวลไหมมีมวลเพราะว่ากังหันหมุนได้รังสีแคโทดมีประจุไหมมีประจุนะครับเพราะมันสามารถเบี่ยงเบนในสนามไฟฟ้าได้ get ไหมครับโอเคนะคราวนี้ นอกจากนี้แล้วพี่ขอพูดนิดนึงว่าทอมสันนะฮะก็ยังเป็นคนแรกนะครับที่สามารถหาค่าประจุต่อมวลตรงนี้ประจุต่อมวลสัญลักษณ์ในการเขียนประจุต่อมวลน้องต้องรู้นะครับประจุต่อมวลเนี่ยประจุอิเล็กตรอนก็คือตัว E นะฮะมวลก็คือตัว M นะครับแต่ตัว E ก็คือตัว Q เข้าใจใช่ไหมฮะ ถูกไหมฮะเพราะว่า E ก็คือค่าประจุอิเล็กตรอนเราเขียนในสัญลักษณ์ทั่วไปคือตัว Q ดังนั้นจะเป็นน้องจะเขียนว่า Q ต่อ M หรือว่า E ต่อ M เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าเป็นประจุของใครฮะของอิเล็กตรอนเราก็ใช้เป็น E ต่อ M get ไหมฮะ โอเคเนาะเดี๋ยวพี่เนี่ยนะครับจะอธิบายที่มานะครับของการ proof ว่า E ต่อ M เนี่ยมาจากไหนทำไมได้อย่างนี้นะครับโอเคอย่างนี้ครับน้องดูนะก็คือว่า ในการทดลองนะครับในการทดลองของทอมสันนะฮะมีการให้ประจุเนื้อรังสีนะครับเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กตรงนี้น้องต้องเห็นนะครับ เคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กน้องจำสูตรนี้ได้ไหมฮะในเรื่อง แม่เหล็กไฟฟ้า มันมีสูตร R เท่ากับอะไรนะ R เท่ากับ เอ็ม วี ส่วน คิว บี น้องจำได้ไหม น้องต้องจำได้ว่ามันปรากฏการณ์ที่มันเคลื่อนที่เป็นวงกลมเป็นยังไงเพราะประจุใช่ไหมฮะประจุ เคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่คือความเร็วเนาะในสนามนะครับสนามแม่เหล็กน้องเห็นว่าสูตรนี้ไม่มีไซน์ไม่มีเซยเลยนะฮะแปลว่าไซน์ตัดทิ้งแปลว่าความเร็วของประจุนะครับหรือความเร็วของรังสีแคโทดเนี่ยนะฮะมันทำมุมเก้าสิบกับสนามแม่เหล็กพี่เคยพูดไป แต่นั้นสูตรนี้คือสูตรที่เราให้รังสีแคโทดเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะฮะเป็นวงกลมในสนามแม่เหล็กมันเลยได้สูตร R เท่ากับ เอ็ม วี ส่วน คิว วี เคยกล่าวไปแล้วและแทนค่า Q ด้วยตัว E ก็คือประจุอิเล็กตรอนโอเคนะครับจากนั้น จากนั้นเขาก็ทำการทดลองน้องยังจำอันนี้ได้ไหมครับแรงไฟฟ้าเท่ากับแรงแม่เหล็ก มันเป็นหัวข้อที่พี่ส่ายสอนว่าหัวข้อที่สี่ครับการเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยอัตราเร็วคงที่ไม่เบี่ยงเบน ถ้าน้องลืมก็ต้องทวนนะครับเพราะพี่ส่ายเคยพูดว่าถ้าเมื่อไหร่นะครับประจุเคลื่อนที่ในทั้งสนามประจุเนี่ยถ้ามันอยู่ในสนามไฟฟ้ามันมีแรงไฟฟ้าเลย แต่ประจุต้องเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กจึงจะเกิดแรงแม่เหล็กดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ประจุนะครับเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าแต่ดันไม่เคลื่อนที่ไม่เคลื่อนที่เป็นวงกลม เหมือนที่มันเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กก็เพราะแรงไฟฟ้าไปหักล้างแรงแม่เหล็กเกิดความสมดุลกันแล้วน้องก็แทน เอฟ อี ด้วยอะไร แทน เอฟ อี ด้วย คิว อี จำได้ไหมฮะ เอฟ อี แทนด้วย คิว อี พี่ก็พูดไปหมดแล้วนะ เอฟ อี นะครับแทนด้วย คิว อี โอเคแล้ว E ตัวนี้แทนค่าด้วย V ส่วนอะไรครับ V โวลต์นะโวลต์ส่วน D ถูกไหมโอเค เข้าใจนะ เอฟ บี แทนค่าด้วยอะไร เอฟ บี แทนค่าด้วย คิว วี บี ตามทันไหม ดังนั้นน้องเห็นว่าไอ้ตัว Q ฝั่งนี้กับ Q ฝั่งนี้ตัดกันได้มันเลยเหลือเป็นอัตราเร็ว V เท่ากับ E ส่วน B ไม่ใช่ไม่สำคัญนะสำคัญนะสำคัญมากนะครับเดี๋ยวบทต่อไปต้องกล่าวเรื่องนี้อีกบทต่อไปตรงนี้ต้องใช้เกือบทั้งหมดเลยบทต่อไปต้องใช้เกือบทั้งหมดเลยจริงๆจริงๆดังนั้นน้องดูดีๆว่าเดี๋ยวบทต่อไปอันนี้พี่พูดซ้ำอีกรอบหนึ่งโอเคจากนั้นเนี่ยพอน้อง พอน้องได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ตรงนี้ แล้ว E เนี่ยนะครับ E เท่ากับ V ส่วน D พี่ใส่แล้วเนาะพอพี่จัดรูปปุ๊บได้ V เท่ากับอะไรครับ V เท่ากับโวลต์หารด้วย บี ดี พี่ก็เอา V ตัวเนี้ย V ตัวเนี้ยไปยัดไส้นะครับไปสอดไส้ในนี้เอา V ที่ได้ไปยัดในเนี้ยโอเคแล้วจัดรูปจัดรูปนะครับจัดรูปให้เกิด ฝั่งด้านซ้ายคืออิเล็กตรอนหารด้วยมวลถูกไหมฮะมันก็เลยได้สูตรนี้มาดังนั้นสูตรนี้จริงๆแล้วพี่ไม่ได้ต้องการให้น้องจำแต่พี่ต้องการ step step คือน้องต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดพี่ส่ายถามน้องว่าพี่ส่ายถามน้องว่าการคำนวณหาพี่คงไม่ถามสูตรนี้ไม่ถามเพราะมันเป็นภาระเกินไปพี่ไม่อยากน้องลำบากมากกว่านี้ถูกไหมครับพี่จะถามว่าไอ้สูตรประจุต่อมวลนั้นเนี่ยมีลำดับขั้นตอนในการ คำนวณมาได้อย่างไรน้องตอบพี่ส่ายว่านะครับตอบว่าขั้นที่หนึ่งขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งคือ ประจุเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กเป็นวงกลม R เท่ากับ เอ็ม วี ส่วน คิว บี แล้วน้องก็แทน Q ด้วย E เก็ตไหมครับขั้นที่สองนะครับน้องก็ไปบอกว่าเนื่องจากว่าประจุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงโดยไม่เบี่ยงเบนหลังจากที่เราใส่สนามไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวพี่พูดใหม่เดี๋ยวฟังแล้วงงเอาใหม่ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราให้ประจุเนี่ยเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กมันก็จะเกิดรัศมีขึ้นมาถูกไหมได้สูตรนี้ ขั้นที่สองต้องใส่สนามอะไรเข้าไปครับใส่สนามไฟฟ้าเข้าไปเพื่อสร้างแรงไฟอะไรฮะสร้างแรงไฟฟ้าให้ไปหักล้างกับแรงแม่เหล็กประจุก็จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยอัตราเร็ว v เท่ากับ e ส่วน b และแทนค่า e ด้วย v ส่วน d ก็เลยได้ v ตัวนี้มาแล้วเอา v ตัวนี้ไปแทนในสมการที่หนึ่งจับรูปได้สมการตัวนี้ออกมาที่อยู่ข้างหลังพี่เก็ตไหมครับนั้นพี่ต้องการคำตอบแบบนี้พี่ต้องการคำตอบแบบนี้พี่หวังคำตอบแบบนี้ ขั้นที่หนึ่งให้ประจุเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กตั้งฉากนะฮะมันก็จะเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้รัศมีมา R เท่ากับ เอ็ม วี ส่วน คิว บี อันนี้คือเรื่องเก่า อันที่สองเราก็ใส่สนามไฟฟ้าเข้าไปเพื่อหักล้างกับสนามแม่เหล็กให้ประจุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง เราก็จะได้ว่าความเร็วของประจุเท่ากับ E ส่วนด้วย B และแทนค่า E เท่ากับ V โวลต์ส่วน D พอเราได้ V มาปุ๊บเนี่ยเราก็เอาไปยัดในสมการแรกน้องจัดรูปก็ได้แล้วเข้าใจพี่พูดไหมฮะพี่ต้องการแบบนี้ โอเคพี่ต้องการแบบนี้ get get เนาะโอเคจากนั้นดูต่อนะฮะ มิลลิแกน มาดูมิลลิแกนบ้างเขาบอกว่ามิลลิแกนเป็นคนแรกนะครับที่สามารถคำนวณหาค่าประจุอิเล็กตรอนได้น้องต้องแยกให้ออกนะฮะทอมสันนะครับได้เครดิตในการคำนวณหาค่าประจุต่อมวลนี่คือทอมสันทอมสันได้ประจุต่อมวลทอมสันไม่ได้รู้ประจุนะครับทอมสันรู้ว่าประจุต่อมวลเท่าไหร่นะฮะแต่ตัวมิลลิแกนเองครับมิลลิแกนเนี่ยรู้ถึงค่าประจุอิเล็กตรอนคือแปลว่ามิลลิแกนเนี่ยได้เครดิตนะครับเป็นคนสามารถคำนวณได้ว่าอิเล็กตรอนนะฮะมีค่าประจุเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบ สิบเก้า คูลอมป์ถูกไหม โอเค นี่คือมิลลิแกน เข้าใจเนาะแล้วถามว่ามิลลิแกนคำนวณอย่างไรน้องต้องไปดูเรื่องไฟฟ้าสถิตนะครับน้องจำได้ไหมเรื่องประจุเคลื่อนที่ในสนามไฟฟ้าตอนที่มันลอยนิ่งนั่นแหละอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละเอาไว้คำนวณโอเคเข้าใจดังนั้นพี่ขอเขียนนิดนึงนะตอนที่มันลอยนิ่งเป็นการทวนให้น้องหน่อยนะเวลามันลอยนิ่งเนี่ยแปลว่าตัว เอ็ม จี ก็คือแรงลงนะครับต้องเท่ากับแรงไฟฟ้าก็คือ คิว อี ถูกไหม ถูกไหมครับเข้าใจนะแต่ไอตัว Q ตัวนี้แทนค่าด้วยจำนวนอิเล็กตรอนคูณกับค่าประจุอิเล็กตรอน get ไหมครับดังนั้นน้องเขียนว่าในสูตรนี้นะฮะมันสามารถที่จะหาตัว E ตัวนี้ได้ว่าไอประจุอิเล็กตรอนของเราตัวนี้นะครับมีค่าเป็นเท่าไหร่ get ไหมครับเนี่ยตัวนี้ก็จะหาได้ละโอเคนั้นพี่ส่ายบอกใบ้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าน้องพอเข้าใจ get ไหมฮะคราวนี้พี่จะพูดประเด็นสุดท้ายนะครับ ประเด็นสุดท้าย น้องลองดูนะฮะ ทอมสันเนี่ยนะครับเวลาเขาทดลองเนี่ยเขามีการเปลี่ยนฮะ ฟังดีๆนะตอนนี้พี่ไม่ได้เขียนไว้ในเลคเชอร์นะครับแต่ว่าพี่พูดได้ฟังว่านักวิทยาศาสตร์อะเนาะนักวิทยาศาสตร์ต้องลองของฮะต้องลองของ ไอ้นี่คือแผ่นโลหะเป็นขั้วแคโทดโอเคมันเป็นของสิ่งหนึ่งซึ่งนักวิทยาศาสตร์ต้องการจะลองมันก็ลองเปลี่ยนฮะมันก็เปลี่ยนเป็นโลหะตัวอื่นบ้างครับเปลี่ยนเป็นโลหะชนิดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ทุกทุกครั้งที่เปลี่ยนก็จะมีรังสีออกมา รังสีนั้นออกมาจากแผ่นโลหะนี้เขาก็เลยเชื่อว่าโลหะทุกชนิดต้องมีรังสีนี้ โลหะทุกชนิดต้องมีรังสีนี้โอเควัตถุทุกชนิดก็ต้องมีรังสีนี้ คือนักวิทยาศาสตร์นะจะปล่อยเขาไม่ลองไม่ได้พวกนี้อยากลองนะฮะดังนั้นพอเขารู้อย่างนั้นก็ว่าเขาก็เลยเชื่อว่าแสดงว่า รังสีนี้ชื่อว่ารังสีแคโทดเพราะออกมาจากขั้วลบหรือว่าขั้วแคโทดถูกไหมฮะรังสีนี้ถูกเรียกใหม่ว่าเป็นอิเล็กตรอนดังนั้นโลหะทุกชนิดนะครับเมื่อนำมาทำเป็นขั้วแคโทดมันก็ปล่อยรังสีนี้ออกมานะฮะ ดังนั้นเขาเลยเชื่อว่า เขาเลยเชื่อว่า โลหะทุกชนิดมีอิเล็กตรอน โอเคมีอิเล็กตรอนเพราะว่ามันสามารถปล่อยมาได้จริงๆไม่ใช่แค่โลหะเนี่ยนะสสารทุกชนิดมีอิเล็กตรอนแต่ว่าการที่จะทำให้มันออกมาได้จะยากจะง่ายมันก็ต่างกันถูกไหมฮะโอเคเข้าใจนะดังนั้นถ้าเกิดพี่ส่ายถามว่าเขาสรุปได้ไงว่าสสารทุกชนิดนะครับมีอิเล็กตรอนน้องต้องบอกว่าเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนขั้วแคโทดฮะ เป็นวัตถุหรือวัสดุชนิดต่างๆนะครับแล้วมันก็ปล่อยรังสีแคโทดหรือว่าอิเล็กตรอนมาได้จึงเชื่อได้ว่า สสารทุกชนิดมีอิเล็กตรอน get ไหมฮะ โอเคเนาะเอาละ ตอบดีๆนะตกลงอิเล็กตรอนของเราเนี่ยมีประจุมีมวลไหมต้องตอบว่ามีนะครับเพราะว่าทอมสันคำนวณประจุต่อมวลได้ดังนั้นน้องฟังพี่ดีๆนะ พอทอมสันเขาเชื่ออย่างนั้นเขาเห็นอย่างนั้นเขาเห็นรังสีแคโทดออกมาตลอดเลยเปลี่ยนเป็นวัสดุชิ้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็เจออิเล็กตรอนตลอดเขาเลยเชื่อว่า เชื่อว่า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  อะตอมเนี่ยอ่าเขาเรียกอะตอมเลยนะเพราะว่าสสารทุกชนิดต้องประกอบด้วยอะตอมเขาก็เลยสร้างแบบจำลองอะตอมของเขาขึ้นมาเป็นแบบนี้ โอเคชื่อภาษาอังกฤษคือ plum pudding อ่าเป็นเป็นขนมขนมนะครับขนมปังนี่แหละนะครับแล้วก็มีการโป๊ะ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 เขาบอกว่าอะตอมของเขาเนี่ยเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนเนื้อทั้งหมดที่น้องเห็นเป็นเนื้อเนี่ยเนื้อเนี่ยคือประจุบวกเนื้อเหล่านี้คือประจุบวกเนื้อเหล่านี้คือประจุบวกเนื้อเหล่านี้คือประจุบวกโอเคดังนั้นน้องต้องเชื่อเองนะเนื้อเหล่านี้เป็นประจุบวกนะฮะ แล้วอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะฝังเหมือนเมล็ดแตงโมกระจายตัวอยู่ทั่วเห็นไหมครับฝังที่ผิวบ้างข้างในบ้างอยู่ข้างในนี้บ้างอยู่ที่ผิวบ้างโอเค นี่คือแบบจำลองอะตอมของทอมสัน เราเราก็จะรู้จักกันในลักษณะคนไทยเรียกว่าเป็นเป็นเป็นแตงโมแปลว่าไอ้เนื้อแตงโมแดงๆคือประจุบวกเนื้อแตงโมแดงๆคือประจุบวก เมล็ดแตงโมดำๆเนี่ยคืออิเล็กตรอน โอเคนี่คือแบบจำลองอะตอมทอมสัน โอเคจะไม่ให้เขาเชื่ออย่างนี้จะได้ไงในเมื่อเขาทดลองได้แล้วมันสอดคล้องกันแบบนี้เขาเลยต้องเชื่อนะก็ใส่อิเล็กตรอนให้เห็นชัดเจนเลยว่าทุกอะตอมนะฮะอะตอมทุกอะตอม มันจะต้องมีอิเล็กตรอน นะฮะ โอเคนะแล้วทอมสันก็ยังเชื่อว่าทอมสันเชื่อเองนะตรงนี้ว่าเนื้อของมันเนี่ยเนื้ออะตอมเนี่ยเป็นประจุบวก เนื้อเป็นประจุบวกพี่เขียนให้นะดังนั้นเนื้ออะตอมนะฮะ ตัวนี้เป็นประจุบวก โอเค แบบนี้ปุ๊บโอเคเนื้อนะครับเนื้ออะตอม เนื้อเนี่ยเป็นประจุบวกโอเค คราวนี้ถามว่าการทดลองของทอมสันหรือว่าแบบจำลองอะตอมทอมสันนะครับมันมีข้อบกพร่องไหมมันก็มีข้อบกพร่องที่เขาเรียกว่าไม่สามารถจะอธิบายได้ว่า อันที่หนึ่งเลยนะฮะเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับแบบจำลองทอมสันมีข้อบกพร่องไหนบ้าง แบบจำลองอะตอมทอมสันนะครับข้อบกพร่องของเขาก็คือว่า ถัดจากนี้ไปนะฮะถัดจากนี้ไปเนี่ยจะมีการทดลองนะฮะการกระเจิงของรังสีอัลฟานะครับซึ่งคนทดลองก็คือรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับเดี๋ยวพี่จะเขียนให้คนทดลองเรื่องนี้คือรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับ รัต เทอร์ฟอร์ด โอเค รัตเทอร์ฟอร์ดเป็นคนทดลองนะครับการกระเจิง เขาเห็นปรากฏการณ์กระเจิงของรังสีอัลฟา ดังนั้น แบบจำลองอะตอมของทอมสันอธิบายเรื่องนั้นไม่ได้ แบบจำลองอะตอมของทอมสันนะครับไอ้ plum pudding เนี่ยนะฮะ โอเคเป็นขนมน่ารักน่ารักตัวเนี้ยมันไม่สามารถเอาไปอธิบายปรากฏการณ์กระเจิงของรังสีอัลฟาที่รัตเทอร์ฟอร์ดเขาเห็นได้ รัตเทอร์ฟอร์ดก็คงจะพยายามอธิบายปรากฏการณ์นั้นโดยการใช้แบบจำลองไอเนี้ย แต่มันมันขัดแย้งมันดูไม่สมเหตุสมผลโอเคดังนั้นแบบจำลองอะตอมของทอมสันนะครับจึงตกไป โอเค อันหนึ่งที่น้องควรจะรู้นะครับซึ่งพี่ส่ายไม่ได้เขียนไว้นะฮะ ความสมเหตุสมผลนะครับความสมเหตุสมผลของแบบจำลองอะตอมทอมสันก็คือเรื่องนี้ครับ สมเหตุสมผลนะคือคือเป็นเรื่องยังเป็นจริงอยู่นะนะครับทอมสันบอกว่า โอเคทอมสันบอกว่า บอกว่า ใน ธรรมชาติน้องพูดคำนี้แน่ ในธรรมชาติอะตอม อะตอมเป็น กลาง ทางไฟอะไรลูก ไฟฟ้าคุ้นไหม อะตอมเป็นกลางทางไฟฟ้าพี่เคยพูดในเรื่องไฟฟ้าสถิตถูกไหมครับดังนั้นอะตอมเป็นกลางทางไฟฟ้าตัวนี้นะครับทอมสันเนี่ยเป็นคนเสนอไว้ว่าอะตอมเป็นกลางทางไฟฟ้าและที่พี่ดอกจันไว้เนี่ยคือยังสมเหตุสมผลเข้าใจไหมนี่คือจุดที่ทอมสันยังสมเหตุสมผลและเป็นหัวใจที่ทอมสันยังพูดและ make sense เป็นกลางทางไฟฟ้าน้องยังเข้าใจอยู่ใช่ไหมพี่คงไม่ต้องอธิบายนะว่าเป็นกลางทางไฟฟ้าคืออะไรโอเคต่อไปนะครับเมื่อกี้พี่ส่ายพูดถึงข้อบกพร่องของทอมสันพี่ทวนอีกทีนะ รัตเทอร์ฟอร์ดเขาไปสังเกตเห็นปรากฏการณ์รังสีอัลฟามันกระเจิงโอเครัตเทอร์ฟอร์ดก็ใช้แบบจำลองของเฮียทอมสันเขาแต่ว่ามันอธิบายไม่ได้ดังนั้นแบบจำลองนี้จึงไม่สามารถใช้ต่อได้เพราะว่าไปขัดแย้งหรือไม่สามารถอธิบายการกระเจิงของรังสีอัลฟาที่รัตเทอร์ฟอร์ดพบได้มันเลยเจ๊งไป get ไหมฮะแต่ฟังดีนะแต่ ทอมสันก็เสนอว่าอะตอมเป็นกลางทางไฟฟ้าซึ่งประโยคนี้ยังไม่มีใครแย้งได้และยังคงเป็นจริงถึงปัจจุบันดังนั้นสิ่งนี้ของทอมสันยังสมเหตุสมผลอยู่นะครับ โอเคยังสมเหตุสมผลอยู่มีอีกอันหนึ่งที่ทอมสันบอกไม่ได้เหมือนกันก็คือว่าไอ้เนื้อเนื้ออะตอมซึ่งเป็นประจุบวกเนี่ยเห็นไหมมันบวกแบบติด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 เห็นไหมเนื้อเนี่ยเนื้อเนี่ยติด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 น้องเคยเรียนมาเรื่องไฟฟ้าสถิตประจุบวกกับประจุบวกถ้ามันอยู่ด้วยกันมันจะเกิดแรงอะไร ประจุบวกกับประจุบวกเกิดแรงอะไรครับเกิดแรงผลักถูกไหมถูกไหมฮะประจุบวกกับประจุบวกมันต้องเกิดแรงผลักถูกไหมฮะแต่บวกกับบวกอยู่ด้วยกันได้ไง ดังนั้นทอมสันอธิบายไม่ได้ว่าทำไมเนื้อของมันเนี่ยเป็นประจุบวกแล้วอยู่กันได้ยังไงอยู่กันได้ยังไงดังนั้นน้องควรจะต้องรู้นะครับว่าข้อดีของแบบจำลองอะตอมทอมสันก็คือว่าอะตอมเป็นกลางทางไฟฟ้าข้อด้อยมีสองข้อนะครับในเบื้องต้นนะฮะก็คือว่า ไม่สามารถนำแบบจำลองนี้ไปอธิบายปรากฏการณ์กระเจิงของรังสีอัลฟาที่รัตเทอร์ฟอร์ดพบได้และไม่สามารถอธิบายได้ว่าประจุบวกนั้นมันอยู่กันได้ยังไงโอเคแบบจำลองนี้คนไทยเรียกว่าแบบจำลองแตงโมนะฮะฝรั่งเรียกว่า plum pudding get ไหมครับและทั้งหมดนะฮะถ้าน้องฟังแล้ว พี่ต้องบอกน้องว่าฟังซ้ำได้นะ แล้วน้องลองสันนิษฐานดีๆว่าพี่ส่ายเนี่ยจะถามอะไรน้องได้บ้างถามได้ทั้งหมดที่พี่ส่ายพูด get ไหมครับดังนั้นพี่ส่ายขออนุญาตจบหัวข้อแรกไปนะฮะโอเคและเดี๋ยวเราไปต่อในหัวข้อที่สองนะครับเป็นเรื่องแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดนะฮะซึ่งเป็นการศึกษาการกระเจิงของรังสีอัลฟาโอเคอ่ะไปดูกันครับ รังสีอัลฟานะฮะหัวข้อที่สองแล้วนะ การกระเจิงรังสีอัลฟาของรัตเทอร์ฟอร์ด